เอาล่ะครับทุกคนตอนนี้เราถึงเกาะของพวกเราแล้วทุกคนเจ๋ง ว้าว ในคลิปวิดีโอนี้เราได้ทำเรื่องขอเช่าเกาะส่วนตัวที่ห้ามเข้าเกาะได้รับอนุญาตซึ่งเป็นเกาะเล็กๆที่อยู่ห่างไกลและปกติเนี่ยเรือไม่สามารถเข้าเทียบเกาะได้เพราะจะมีหินล้อมรอบอยู่ใต้น้ำเต็มไปหมดเรือเข้าไปเนี่ยอาจจะพังและเสียหายได้เลยทางเดียวที่จะเข้าไปได้ก็คือต้องว่ายน้ำเข้าไปเราจะตั้งชื่อเกาะที่ไม่เคยมีใครอาศัยอยู่ว่า High End Island ไปเลยกันเลยโอเคก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายทุกคนนะครับขอต้อนรับสู่ช่อง Hi-END Channel นะครับและวันนี้เรามาอยู่กันบนเกาะส่วนตัวของเราเดี๋ยวผมจะให้ทุกคนดูนะว่าวันนี้เนี่ยมันมีอะไรบนเกาะบ้างดูบริเวณโดยรอบก่อนนะน้ำแบบใสมาก และนี่คือน้ำเปล่าเพียงหนึ่งขวดที่เรามีในการประทังชีวิตวันนี้นะครับ High End Island เป็นยังไง เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูนะครับว่ารอบๆนี้เนี่ยอุดมสมบูรณ์ยังไงนะครับและทำไมเราถึงเลือกเกาะนี้เป็น High End Island นี่คือความฝันของผมมาทั้งชีวิตว่าจะมีเกาะเป็นของตัวเองครับเพราะว่าเราเนี่ยชอบผจญภัยแล้วก็อยู่ริมทะเลมากต่อไปนี้ทุกคนจะได้เห็นผมเนี่ยอยู่ที่เกาะนี้บ่อยมากๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนดูไอ้นะนี่คือเกาะ High-End ของพวกเราช่องของพวกเราเลยนะ จะร้องได้เว้ย เดี๋ยวเดี๋ยว สวยทางเข้าเราเนี่ยมันจะมีหอยอ่ะหอยนางรมเต็มเลยป่ะเห็นปะ ใช่อย่างน้อยเรามีอาหารแล้วเว้ยแถวนี้น่าจะมีหอยนางรมยักษ์ให้เรากินแน่นอนนะครับผมอ่ะพี่เมย์ให้ฟังหน่อยดิป่ะ
ได้
อ้าว
นี่ไงน้องปู
เฮ้ย
เห็นไหม
ปูตาแดงนะครับทุกคน
มันซ่อนอยู่ในนั้น
ปูตาแดงนี่เราเห็นเกือบทุก อี พี เลยนะเฝ้าหน้าบ้านไว้นะครับทุกคนผมเนี่ยมารอบหนึ่งแล้วผมรู้เลยนะครับว่าทุกจุดเนี่ยมีอะไรยังไงบ้างแต่ว่าเพื่อนๆผม ยังไม่เคยมาใช่ไหม
ไม่เคยแต่มันสวยมากๆเลย
ใช่ไหมน้ำใส เฮ้ยเดี๋ยวนางเงือกเหรอนั่นน่ะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเกินไปล่ะพยูนเลยเหรอเฮ้ยคุณเอามาจากไหนเนี่ยอันนี้หอยมุกนะเว้ย
เสกขึ้นมาเอง
ใหญ่มากเลยนะโอ้แถวนี้อุดมสมบูรณ์มากจุดแรกที่เราขึ้นมาอันนี้เรียกว่าหน้าบ้านของพวกเราแล้วกันนะครับทุกคนอันนี้เป็นหินที่มาจากไหนก็ไม่รู้นะครับด้านหน้าคือมันอยู่อย่างนี้อยู่แล้วอ๋อพอยกมาเหรอ ก็จะมีซากปะการังนะครับที่แบบว่าเวลาเรือมันลากอวนอ่ะปะการังมันก็จะหักนะครับทุกคนเพราะเวลาเขาหาปลามันก็จะพัดมาเกยตื้นแบบนี้ทำให้มีปะการังสวยงามมากๆเนี่ยตามเรือเราว้าวดูน้องๆน่าจะชอบ เฮ้ยอะไร ตึ๊ดตึ๊ด ไซส์ละเอียดมากนะครับทุกคนว้าว ละเอียดสุดยอดเลย
ภาษาของพี่
เหรอภาษาของพี่เมย์เหรอ
น่ารักไหม
สุดยอดเลย
ยอดเลย
อันนี้กำแพงเหรอ
ใช่
โอ้โห
ไปทางนั้น
โอเคโอเคสร้างไว้ก่อนนะอ่านี่คือกำแพงบ้านของเราครับทุกคนเป็นยังไงฮะ แล้วตรงนี้เนี่ยมันจะมีโพรงด้วยนะครับเอาไว้แบบหลบฝนเนี่ยเวลาฝนตกเนี่ยเราอยู่ตรงนี้ได้แล้วก็มีตรงนี้อีกรูนึงนะครับทุกคนรูตรงนี้ก็จะเป็นรูเล็กๆแต่ก็สามารถที่จะหลบฝนได้นะครับเป็นอย่างดีเลยนะเฮ้ยทุกคนทุกคนมานี่หน่อยทุกคนมานี่พี่เมย์มานี่ Look at this oh what is this อูเสฉวนครับทุกคน
ตัวเล็กก็จิ๋ว
น่ารักมากเลยไปไหนลูกนี่นี่เป็นเจ้าของเกาะหรือเปล่าครับรบกวนด้วยนะ
เว้ยมันออกมาน่ารักมากเลย
เดี๋ยวพี่ดูแลน้องเองนะ
แถวนี้มีเปลือกหอยเยอะแยะมากมายเลยให้เขาหลบอาศัยอยู่นะครับสุดยอดมาก ดูสิครับเราเจออะไรเอ้ย
น้องปือวันนี้โอ้ห้ามกินน้องนะ
ใช่ ไม่กินน้องหรอก
กินได้แล้ว
ไม่ถือว่าเขาเนี่ยเป็นเจ้าถิ่นนะครับทุกคนนะดูดูกล้ามเขาดิครับทุกคนไปสิลูก
ดูดิดู นี่ทีนิ้วเราหายไปเลยมัน
ไปสิไปสิพี่เมย์เขาอยาก shake hand พี่เมย์อ่ะ
โอเคไหม
เดินดีๆสิไปเดินตรงๆสิลูกกูเป็นปูนะไม่ใช่คนเดินเฉียงๆอ่ะถูกแล้ว
เฮ้ยแต่มันมีมีปูเดินตรงด้วย
ทุกคนน้องกำลังจะลงทะเลแล้วไปแล้ว อุ้ยแต่น้องน่ากินมากเลยนะตะเกียบได้แล้ว พอเรามาจากจุดทางเข้าบ้านของเราตรงนั้นนะครับทุกคนนะแล้วเราจะมาจุดเนี้ยจุดเนี้ยผมเรียกว่าเป็นจุดชมวิวด้านนี้เนี่ยจะเป็นหญ้าแห้งนะครับที่มันขึ้นตามธรรมชาติเลยแต่ว่าแน่ๆแหละมันเป็นเกาะเล็กนะครับคือมันไม่มีน้ำจืดแน่ๆนะครับผมไม่รู้ว่าเราจะขุดหาน้ำจืดได้จากที่ไหนนะครับหญ้ามันก็เลยแห้งมากนอกจากฝนจะตกนะครับหินพวกนี้ถ้าเกิดทุกคนสังเกตดูมันจะคล้ายๆปะการังเลยแต่ไม่ใช่นะครับมันโดนน้ำทะเลกัดเซาะนะเวลาน้ำขึ้นเนี่ยเออ
เป็นร่อง
เป็นเสน่ห์มากเลยสวยมากเลยที่สำคัญคือเราสามารถมีฟืนในการก่อไฟได้ตลอดทั้งปีเลยเวลาเรามาที่นี่นะครับ
โอ้ยเลิศ
สุดยอด
โอ้ยอยากถ่ายมุมนี้อ่ะ เฮ้ยโอเค แดกเกาะไอแลนด์ของเรา ทุ่มทุ่มโม
อยากเห็น
อยากเห็นเหรอเดี๋ยวพาไปอีกทางนึงเดี๋ยวพาไปอีกทางนี้ทางนี้เราจะไป
โอ้บอสไปเก็บหอยลิ้นได้แล้ว นี่คือหอยลิ้นนะครับทุกคน
เออบอสไปแกะมาได้ไงปกติมันแน่นมากเลยนะ
ไม่รู้เดินไปแล้วผมเอามือจับแล้วทีนี้จับไปโดนไอ้ตัวเนี้ยแล้วมันลื่นปึ๊ดออกมาเลย
มันแน่นอ่ะขนาดเราดึงมาจนน้องเขาจะตายแล้วอ่ะยังออกไม่ได้เลยที่จริงแล้วอันนี้คือหอยลิ้นนะครับ
มัน เกาะหนึบมาก แต่อันนี้อันนี้ อันนี้เขาหลุดออกมาเองอะนิ่ม
เราไม่มีความรู้มันกินได้หรือเปล่าเพราะงั้นเราปล่อยไปก่อนป่ะ
ไม่ดมนะ
ไปกันต่อเดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับเพราะทางนั้นเนี่ยมันเดินอันตรายนะ
โดเรมอน
อะไรโอ้โห
โดเรมี่อีมี่อีมี่
เหมือนมากเลย
ขอพรได้อย่างหนึ่งอยากขออะไร
ขอให้พี่เมย์สวยๆนะ
เย้
เฮ้ยเดินขึ้นมาทางนี้เรายังไม่ทำบันไดเดี๋ยวอนาคตเราจะทำบันไดขึ้นมานะครับเป็นบันไดไม้ไผ่อะไรอย่างเงี้ยนะ
อะไรอ่ะ
โอ้มันขึ้นมาได้ไงไว้ตรงนี้เนี่ยหอยเหรอ
น้ำพัดขึ้นมาเปล่า
ใช่โอ้โห พี่เมียมาวางไว้ ชัดเจนเลย มันเอามาประกอบไว้ ไข่มุกอะไรเนี่ยไข่เหลืองอะไรมันคืออะไรวะเนี่ย
เออ
ว้าโดนจับได้
ได้เลยเหรอข้างหน้านะครับผมจะเป็นโขดหินนะครับแล้วก็ไม่มีขยะนะเราขึ้นมาดูบริเวณนี้เออมีน้อยเท่าเออฮะ
มี มีน้อย
ช่วยพี่หน่อยสิ
อ้าวมาช่วยแล้วมาเนี่ยมือมา
ใจ สู้หรือเปล่า
บันไดนี้เนี่ยเป็นบันไดที่ลอยมากับน้ำนะครับแต่ว่ามีคนเนี่ยเอามาวางไว้นะครับแต่ว่าไม่ได้ใช้งานอะไรหรอกนะโอ้ พระอาทิตย์ตกเวลาจะมาดูบรรยากาศอะไรอย่างนี้นะครับตรงริมโขดหินของพวกเรานะเราก็มาบริเวณตรงนี้ได้มีพื้นที่บันไดนะครับขยะแถวนี้ที่ลอยมาแล้วก็มาวางไว้จริงๆแล้วเนี่ยมันจะมีเกาะตรงข้างๆอีกเกาะหนึ่งนะครับเห็นไหมครับทุกคนสูงๆตรงนั้นอ่ะเป็นเกาะอีกเกาะหนึ่งนะคนละเกาะกันนะแต่มองมุมเนี้ยไม่ได้เหมือนว่าเกาะเดียวกันนะครับที่จริงเกาะเราสั้นมากเลยนะหักมุมแต่ตรงนี้แต่นั่นเป็นอีกเกาะหนึ่งจุดนี้ก็เป็นอีกจุดบริเวณหนึ่งนะครับที่มีน้ำใสมากๆทั่วเกาะแล้วก็เนี่ยมีที่กั้นนะครับสมมุติว่าใครกลัวฉลามกลัวอะไรเนี่ยเห็นไหมเราสามารถเล่นน้ำตรงนี้ได้เลยยังไงเขาเข้ามาไม่ได้มีที่กั้นอ่านะครับนี่
เกาะเราอุดมสมบูรณ์ทรายขาวต้นไม้สวย
อ่า
พาสาวๆมาเที่ยวได้ป่ะ
ก็ได้
อะไรวะนะไม่รู้
เออพี่กัน
เผื่อไว้หาปลาไง
เออมันจะมีพวกอุปกรณ์ประมงนะลอยมาติดอะพวกเนี้ยลองดูลองดูระวัง เอาลุงจะไปหาลุงจะไปหาปลาที่ไหนอะฮะลุงจะไป
เอาเมื่อกี้ยังเป็นนางเงือกอยู่เลย ไข่นมสาว
เอออันนี้เป็นหอยนมสาวอร่อยมากนะ
แต่แล้ว
อ๋อเหรอแสดงว่าบริเวณนี้มีหอยนมสาวอยู่เนื้ออร่อยมาก
ใช่ แต่อันเนี้ยหอยนมลุง
เฮ้ยเหมือนพี่เมย์กับบอสอยู่บนแบบตัวกอซิล่าตอนเนี้ย เรือบอสโดดน้ำเลยบอส โอ้โหแต่แถวนี้หอยนางรมเยอะจริงๆนะครับเยอะมากเลย สุดยอดเลยนะครับอีกอย่างหนึ่งคือเราจะเห็นเกาะที่ใหญ่มากนะครับเกาะนี้จะเป็นเกาะใหญ่นะเกาะเราเนี่ยแบบหนึ่งส่วนร้อยไปเลยนะครับเมื่อเทียบกับเกาะนั้นแต่มันอยู่ไกลนะมันจะดูโอ้โหใหญ่มากเกาะเราก็โอเคนะเล็กๆประมาณนี้ครับ นี่ ทำอะไรได้หลายอย่าง มันเป็นอย่างนั้นจริงๆจริง
จริงเหรอ
เป็นยังไงบ้าง
คุยเรื่องอะไรกัน
ไม่บอกหรอก
อ้าวตรงนี้สวยมาก
อันนี้ก็ไม่ธรรมดานะตรงนี้ก็โอเค
ใช่
จุดนี้จุดนี้ให้เป็นโซนแคมปิ้งแบบธรรมชาตินะครับก็จะมีที่นั่งนะครับโซฟาแบบธรรมชาติเลยนะเป็นหินแล้วก็ร่มแบบธรรมชาตินะครับทุกคน
นี่นอนได้ด้วย
เออ สบายนะ
สบายมาก
ที่นั่งข้างบนตรงนี้มีปะการังรองรับตูดมันไม่เจ็บจริง
บางแสน อ่าด้านหลังก็จะมีแบบพวกไม้อะไรอย่างนี้นะครับที่มันแห้งตายนะเราก็ปล่อยไว้เลยเพราะว่ามันเป็นที่อยู่ของแบบอาจจะเป็นปูเสฉวนตอนกลางคืนเขาอยู่เราก็ไม่ไปรบกวนเขานะครับ
ต้นไม้สวยมาก
ใช่ต้นไม้นี้ผมไม่รู้ว่าพันธุ์อะไรด้วยนะครับแต่ว่ามันจะเกิดขึ้นแบบว่าริมทะเลต้นเนี้ย
ใช่
อยู่น้ำเค็มแล้วก็ใช้ทรายด้วยในการปลูก
รู้เหรอ
ก็นี่ไงมันอยู่บนทรายไม่ได้อยู่บนดิน
อ๋อฝนไม่ตกก็มาแคมป์กันเพราะว่าลมมันพัดผ่านตลอดเวลานะครับสำหรับ
ใช่
High End Island ของเราโอ้ยตายแล้วระวังนะระวังระวังระวังเราเดินมาทางนี้นะครับถ้าเกิดเราเดินออกไปตรงน้ำนี้นะ
ตรงนี้น้ำสวยโคตร
ไป โดดน้ำกลับไหมอะ
ไปดิ
โดดน้ำกลับกันไหมอะ
โดนน้ำกลับแต่ว่าเราต้องปีนขึ้นตรงนั้นเหมือน
ใช่พี่เมย์กล้าโดดเปล่า
เกาะใครคนหนึ่งได้ไหม
ได้ได้มาดิปะเสน่ห์ของมันคือเป็นสี่เหลี่ยมตัดสี่เหลี่ยมผืนผ้าเลยนะครับ
สระน้ำส่วนตัว
เห็นไหมฮะ
ทำได้ปะ
ใช่ก็ <laughs> ทำไมมันจะเหมือนถ้ำอะไรก็ที่ที่เรามาไงพี่ก๊อต
เอาละ
ใช่อันนี้คือทางเข้าบ้านเรานะครับเดี๋ยวเราเดินทะลุไปปั๊บเนี่ยเราก็จะจุดตั้งแคมป์เราที่เรามาจุดแรกแล้วเด้อเราปั๊บไป เออ <laughs> ทำไมกลัวล่ะต้องโดดแล้วจังหวะเนี้ย
เออไม่ลื่น
มันไม่ ไม่ลื่นออกโดดเลย
ฮะโอ้ยปูอยู่ข้างในรู
เมื่อกี้อูหอมแก้มพี่เมย์
เอ้ยใช่ไหมล่ะ อี
เฮ้ยเดี๋ยวไอ้เหี้ยกูตาย
อยู่กันหลายตัวเลยอะ
หอมแก้ม น้องๆยิ่งจิ้นกูอยู่ เอาไปลง TikTok
วิเมื่อกี้ระเบิดลงเหรอ
ทางขึ้นบันไดธรรมชาติเป็นไง <laughs> นี่ทางขึ้นนะครับแล้วก็ก้าวขึ้นไปเลย
นั่งแช่ด้วยเหรอเนี่ย
หนึ่งปั๊บหนึ่งปั๊บปั๊บใครเหนื่อยทำไงบอสใครเหนื่อย
นั่งแช่นอนตรงนี้เลยเนี่ยดู
เออ เป็นยังไงครับกับวิวตกปลา ชิวเหรอได้ป่ะ
ถ้าเอาผมมาตอนนี้ผมผมไม่ไปไหนแล้วนะ
อ่าสูงดีไหม เป็นยังไงครับผมนี่ฮะโคตรสูงมันชันก็จริงนะครับแต่ว่ามีที่เดินเลยนะเป็นหินหินอย่างเงี้ยนะครับ
บรรยากาศดีมากเลย
เฮ้ยเป็นไรเป็นนกน้อยในรังเหรอ
ใช่
โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปดำหอยดีกว่าหิวยัง
หิวแล้ว
เออเดี๋ยวไปดำหอยหาอาหารกันนะครับเพราะแถวนี้เนี่ยผมคิดว่าหอยเนี่ยเยอะมากๆนะครับส่วนตกปลาบอส อี พี อื่นแล้วกันนะเพื่อน
โอเคครับพี่ชาย
เอ้ ยจัดไป
เอาหอยเอาหอย
ไป ตอนนี้ก็พระอาทิตย์เนี่ยใกล้จะตกดินแล้วนะครับทุกคนครับแบ่งหน้าที่กันนะพี่ก๊อตพี่เมย์ก่อไฟบอสก็ไปหาหมึกนะครับส่วนผมก็เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปหาหอยกันนะครับทุกคนเดี๋ยวถอดเกิบก่อน ว้าวฝากเกิบนะ ไปแล้วจ้า เอาหอยวางไว้ตรงนี้ก่อนแต่ตัวนี้ไม่กินนะตัวนี้กิน ปลาอะไรวะเนี่ยเจอปลาอะไรไม่รู้โคตรแปลกเลย โอ้ สุดยอด ผิงไฟนิดนึงนะครับวันนี้อาหารที่เราได้มาครับมาดูครับนี่ หอยหวาน
โอ้ยเยอะมาก
เยอะนะสวยนะ
ใช่
โอเคพี่เมย์เอาไปล้างหน่อยครับ
ได้เลย
แล้วเราเดี๋ยวเราใส่กระทะย่างนะครับทุกคน
ฮะ
ผมเจอนี่
อะไร
ดูดู
เฮ้ยหอยนางรมเหรอ
หอยยักษ์หอยนางรมมั้งเนี่ย
อุ้ยตัวใหญ่มาก
โคตรใหญ่
อุ้ยเท่าหน้าบอสเลยอ่ะ
สดๆเลยนะเนี่ย
อ้าวแกะสิครับ
เฮ้ยตั้งบันไดทำอะไรกันอีกนะเดี๋ยวต้องวางแผนกันก่อนโอ้โห ได้สุดละ
โอ้ยเสียงแบบสู้ๆเลยเมื่อกี้
ว้า
ว้าว
วดูนี่ดูนี่ดูนี่ดูเมนูเด็ดนี่ ของบอสทำมามันจะใหญ่อะไรขนาดนั้น
โอ้ย
โอ้โหคำเดียวยังไม่หมด
อืม
หวานฉ่ำไหม
ดูจากเสียงก็รู้
<laughs> กินแบบไม่พูดไม่จาเป็นไงสดๆมันหวานปะ
เฮ้ย
อุ้ยเขาบอกว่ากินหอยนางรมแล้วแบบ ปิกาจูจะแข็งจริงบอก
เฮ้ยจริงเหรอ
ไม่อูกิน
ยาโดบเหรอ
ไม่อูกินตัวขนาดเนี้ย
ทั้งคืน
เข้าต้นไม้อะ
บอกเลยว่าทั้งคืน
บอมระวังตูดไว้นะคืนนี้ บอกไว้ก่อนขอบคุณหนึ่งชีวิตที่เสียสละให้และอีกหลายชีวิตนะครับมาเดี๋ยวเรามากินหอยเอากระทะขึ้นมาก่อนบอสเอากระทะขึ้นมาก่อนร้อนร้อน
กระทะมันห้อน
เอากระทะขึ้นไปก่อนได้ไหม
โอเค ทาน
โอเคผ่านไหมเป็นไงควันเข้าตาพี่ก๊อต สุดยอดไหม
โอ้แสบดี
ไม่อยากจะโม้เลยนะครับเนี่ยหอย
เลยนะ
เฮ้ยนี่ไงควันไม่เข้าตาแล้ว
โอ้ยควัน
อร่อยมาก
ว้ายนายยังไม่ได้กินเลย
อือหือ อืม
แบบเป็นไง
อุ้ยเนื้อโคตรเด้ง
ครั้งหน้าที่เรามาเราอาจจะต้องแบบมีธงเว้ยให้เขารู้แบบเนี่ยถิ่นฐานเรานะเว้ยอะไรเงี้ย
อืม
ใช่ของไฮเอ็น
เราสร้างเราสร้างประตูทางเข้าไหม <laughs> แล้วก็เขียนว่า
เออ
High End
หวานมาก
ชน
เดไฮเอ็นไอแลนด์ ไม่ใส่เข้าปาก ผมชอบอะไรที่มันเป็นธรรมชาติแบบนี้แล้วก็แบบได้ผจญภัยเดี๋ยวเราต้องมาทำคลิปที่นี่กันอีกเยอะแยะมากมายนะครับเป็นไงเพื่อน
สุดยอด ใจ
ๆใจ
มาก
สุดท้ายนี้นะครับถ้าเกิดชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้เรานะครับแล้วกดกระดิ่งด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าสุดสลายบ๊ายบายจ้าวันนี้ ฝากกดติดตาม และกดกระดิ่งด้วย โอ้ทะเล ฟ้าสีครามสดใส
เห็นเรือใบ ได้
ทะเล
ทะเล
ทะเลเราว่าไปดาวเห็นปู
ไอ้ปูไอ้ปู
โอ้ยเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวกลับมาใหม่อุ้ย Hi-END Island